สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ mini showcase นะครับของพวกเราบ้าน เท็มโป-โป้ อีกครั้งนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเหมือนที่ย้ำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเราจะต้องมีโจทย์เพลงนั่นก็คือโจทย์ของสัปดาห์นี้คือเพลงที่ไม่มี backing track นั่นก็คือเพลงที่ต้องร้องกับเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้น นั่นคืออะไรรู้ไหม อ่านั่นก็คือเปียโนนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับขอบอกว่าได้รับเกียรติแบบมาก ๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นทั้งครูสอนร้องเพลงนะครับ แล้วก็ยังได้รับเกียรติมาเล่นเปียโนให้กับศิลปินทั้ง สี่ คนด้วยนะครับ นั่นคือคุณครูเจนั่นเองครับ สวัสดีครับอ่าคุณครูเจครับสัมภาษณ์หน่อยครับ อยากถามครับว่าสัปดาห์นี้ครูเจได้เน้นถามได้ย้ำอะไรให้กับน้องๆ เกี่ยวกับการร้องเพลงในสัปดาห์นี้บ้างไหมครับ
ก็อืมเพราะว่าคราวนี้มันเป็นร้องเพลงกับเปียโนใช่ไหมครับใช่มันจะต้องสื่อสารกับคนที่เล่นเปียโนแล้วก็ต้องฟัง
ครับ
ฟังกันและกันแล้วก็จะต้องเหมือนกับอ่าจะต้องแบบรู้ใจกันคือเวลาเราร้องเพลงเนี่ยยิ่งเป็นนักร้องมันต้องไปแสดงสดแล้วบางทีจะต้องร้องกับดนตรีสดก็คือครูจะอยากจะให้ทุกคนมีประสบการณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็เพลงกับเปียโนเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้ได้มากกว่าเพราะว่ามันได้ยินมันมีแค่สองอย่างอะคือเสียงเรากับเสียงดนตรีจริงใช่ครับผมก็เดี๋ยวก็ดูกันนะครับ
ครับ มากกว่า ครับ อ่าเสียงตบมือให้ครูเจหน่อยครับ และอีกหนึ่งคนนะครับที่ขาดไม่ได้เพราะว่าคุณครูคนนี้เขาสอนเกี่ยวกับ acting นะครับนั่นคือคุณครูพี่ก๊อฟนั่นเองครับเน่มาถามคุณครูพี่ก๊อฟบ้างดีกว่าครับว่าสัปดาห์นี้เน้นย้ำอะไรให้กับน้องๆบ้าง ว่าเกี่ยวกับการเรียน acting ในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คล้ายๆกับครูเจแหละเป็นเรื่องของการทำงานกับ partner ก็คือระหว่างนักร้องกับนักดนตรีคนเล่นดนตรีแล้วก็เรื่อง improvisation อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
เพราะว่าสัปดาห์นี้ต้องเล่นกับเปียโนใช่ไหมดังนั้นเวลาการร้องคือมันต้องมีเหมือนกับว่าเราต้องเข้าใจ
กันเข้าใจกัน
สื่อสารเข้าใจกับเปียโนถูกไหมครับโอเคนั่นเป็นว่าเราก็สัมภาษณ์ถามครูเรียบร้อย แล้วก็สิ่งที่ครูเน้นย้ำก็ได้บอกกับทุกคนไปแล้วนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ผมเชื่อว่าสัปดาห์นี้ทุกคนต้องร้องออกมาได้ดี และเพราะมากๆนะครับ นั้นไปฟังกับคนแรกเลยดีกว่า คนคนนั้นอยากให้เป็นใครอ่าเอาไม่พูดไม่ให้ขึ้นนะอยากให้เป็นใครอยากให้เป็นใครให้ใคร ด้านนี้บอกกันด้านนี้ใคร เอากัน <laughs> นี่ถือถือป้ายเป็นออฟนะแต่บอกว่าให้กันขึ้นก่อน โอเคไม่เป็นไรนั้น คนแรกของวันนี้นะครับ นั้นไปพบกับน้องกันเลยดีกว่าครับ
มองใครต่อใครที่เดินจับมือเกี่ยวกัน เห็นเขาเหล่านั้นก็นึกอิจฉาในใจ ท ไม่ไม่เป็นไม่มีอย่างเขา คิดแล้วมันก็เศร้าใจ มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนังคือใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครเคียงข้างกาย ไม่มีใคร เลย จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน จะมีกี่คนที่เขาจะมองอย่างนั้น จะมีสักวันบ้างไหมที่ฝันเป็นจริง จะมีกี่คนที่เขาจะรัก ที่ฉันเป็นในทุกสิ่ง จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจ รักกัน
เพราะไหม เป็นไงอ้อนอ้อนกันไปได้กี่คะแนน ทางนี้กี่คะแนน โอ้ยถ้าเต็มสิบให้อะไร ให้สิบให้ร้อยโอ้โหโกงข้อสอบมันเนี่ย เอาเป็นว่าวันนี้นะน้องอ้อนได้แบบเต็มที่มากร้องเพราะมากเลยครับ คือนั่งฟังแล้วก็ยังเคลิ้มไปด้วยเลยอ่ะเดี๋ยวถามคุณเจดีกว่านะว่าวันนี้น้องร้องมาเป็นไงบ้างที่สอนมาได้ทำตามไหมครับ
ครูเจคิดว่าการทำได้ดีมากครับ เพราะว่าอืมมันเวลาร้องแล้วก็เหมือนกับเขาเขารักษาจังหวะดีแล้วก็แบบมี groove แล้วก็แบบทำให้คนดูแบบ connect กับเราอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ฮะอารมณ์เพลงออกมาได้แบบค่อนข้างดีมากๆเลยใช่ไหมครับคุณเจนั้นถามทางด้านครูทางด้าน
ครับได้ดีมาก ใช่
acting บ้างดีกว่าครับครูพี่ก๊อฟเป็นไงบ้างครับการสื่อสารกับเปียโนเป็นไงบ้าง
อ่า
partner
โอเคนะเขาทำได้ดีเขาเป็นหนุ่มขี้อ้อนแล้วก็
ครับ นี่
จากที่พี่ดูสายตาสาวๆแถวนี้เขาประสบความสำเร็จกับการใช้มุมนี้ในวันนี้
นี่ ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างเหมาะกับเขามากๆเลยใช่ไหมค่รับโอ้โหเอาขอเสียงให้กับน้องกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเอ้ยโอเคตอนนี้เดี๋ยวให้น้องกันไปพักก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับโอเคครับครับหนุ่มคนนี้เนี่ยขอบอกว่าเขาเนี่ยร้องเพลงได้ค่อนข้างเพราะมากเลยนะครับโอเคนั้นไปพบกับพี่แบงค์ดีกว่าครับ
อ่าใช
อ่ะพี่แบงค์ครับวันนี้ร้องเพลงอะไรครับ
เอ่อผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรงครับ
เน่ วันนี้พี่แบงค์ร้องเพลงผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรงเป็นไงครับเป็นอะไรท้องเสียหรือว่า
อกหักครับแฟน
เอาอกหักแฟน
แฟนไปแต่งงานครับ
อ๋อ โอเคงั้นไปฟังกับพี่แบงค์ดีกว่าครับผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรงครับ
ครับ เหมือนฉันสร้างวิมานในอากาศตลอดมา ทั้งทั้งที่รู้ตัวเองไม่เป็นที่ต้องการ มันเป็นเพียงความฝัน ลมลมลางลางๆเท่านั้น รู้ดีว่ามัน ไม่มีทางเป็นจริง โลกทั้งโลกของเธอมันช่างสดใสและสวยงาม เพราะแสงตะวันกำลังขึ้นทางทิศของเธอ ตรงกันข้ามกับฉัน ตะวันกำลังตกดิน เมื่อรู้ว่าเธอ จะมีข่าวดี เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง ทั้งที่รู้ว่าเธอให้เป็นแค่เพื่อนเท่านั้น จะคิดทะเยอทะยานทำไมก็รู้ดี เส้นที่เธอคิดไว้ ให้เป็นได้แค่เท่านี้ก็ลืมทุกที ว่าเธอมีเจ้าของเธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอรักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตายเมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอรักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร ยังตัดใจจากเธอไม่ได้สักทีนะ และผู้ชายคนนี้ กำลังหมดแรง
อินมาก เขาบอกว่าอินมากๆเลยนะ เพราะไหมเพราะไหมเพราะมากๆ คือแบบอยากจะถามพี่ว่าพี่มีความกดดันไหมที่แบบต้องร้องกับเปียโนอะไรเงี้ย เพราะจริงๆแล้วทุกสัปดาห์เราร้องกับ backing track มาโดยตลอดใช่ไหมพี่ แต่ว่าสัปดาห์นี้เราร้องกับเปียโนเป็นไงบ้างครับ
โอ้อยากจะบอกว่า <laughs> พระเจ้าจอมันยากมากครับ แล้วคือเราต้องสื่อสารกับครูเจครับ แล้วมันเป็นแบบ feel ที่แบงค์กดดันมากคือ คือมันไม่ มันไม่ใช่ตัวเราอ่ะ คือเราต้องแบบไปเศร้าต้องแบบเข้าใจเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็แบบกดดันกดดันแต่ก็แบบ พยายามเข้าไปในเนื้อเพลงให้มากที่สุดแล้วครับ
เดี๋ยวถามครูเจดีกว่าครับว่าวันนี้พี่แบงค์เป็นไงบ้างครับเขาบอกว่ายากมากๆเลยแต่ที่ผมฟังผมรู้สึกว่ามันเพราะมากๆดังนั้นเดี๋ยวถามครูเจดีกว่าว่าเป็นไงบ้างครับ
ครูเจว่าอืมจากที่ครูเจฟังมาตอนที่ซ้อมกันในคลาสนะครับแล้วก็ตอนที่ซ้อมใหญ่ครั้งนี้ร้องดีที่สุด
ครับ เน่
ไม่รู้เพราะว่าแบบมีมีคนฟังเยอะหรือเปล่ามันก็เลยทำให้อินมากแล้วก็แบบท่อนกลางๆมีท่อนหนึ่งที่แบบมันเงียบกริบไปเลยแล้วแบบ
อืม
ฟังรู้สึกดีมากเป็นแบบ magical มาก
ใช่ครับผมว่าเขาแบบสามารถสะกดคนดูได้อยู่ดีมากๆเลยครับ
ใช่
ครับผมอ่ามาเป็นคุณครูพี่ก๊อฟบ้างครับเป็นไงบ้างครับระหว่างการร้องกับเขากับเปียโนเข้ากันได้ดีไหมครับ
โอเคเลยนะ ปกติจะเห็นมุมเขาแบบยิ้มยิ้มทะเลนทะเลนเนาะแต่เวลาเขาแบบเขาเศร้ามันดูอบอุ่นอบอุ่นอะเออแล้วเขาบอกว่า
ครับ
ยากมากๆแต่ว่าเขาทำได้ดีมากๆ
นี่ โอเคขอเสียงกับพี่แบงค์หน่อยแล้ว วันนี้ก็พอมากๆนะครับก็จบไปแล้วสองคนนะครับร้องเสร็จไปแล้วสองคน